สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดในยุทธจักร เป็นหนึ่งในยุทธภพ กับความสามารถ เก่งกาจ คาดไม่ถึง ของคนระดับ กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บพบกับพวกเราส้มเอ๋ยปอเปียและตุเฮคมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเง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 ง
คารวะค่ะตัวเฮียขา
ฮัลโหลสวยหมวย
คารวะค่ะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมด้วยครับ
กลับมาแล้วนะคะกับโรงเตี๊ยมกระบี่มือหนึ่งแห่งนี้ สถานที่จะรวบรวมความสามารถความเก่งกาจของจอมยุทธที่จะตบเท้ากันมาสร้างความอึ้งกันถึงหน้าจอเลยล่ะค่ะ
และคืนวันนี้นะครับเราก็มีของที่ระลึกจากรายการกระบี่มือหนึ่งมอบให้คุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ค่ะ
เข้าไปดูกติกาเข้าไปร่วมตอบคำถามก็ได้เลยนะครับที่แฟนเพจรายการเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ดเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ
ตอนนี้เลยนะคะส่วนใครเนี่ยที่อยากจะพูดคุยกับซุยหมวยหรือว่าตัวเฮียนะคะตั้งกระทู้เข้าไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตอบทุกข้อความไม่ตอบก็จะไลค์ให้กระจายเลยคอยดู
และถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบเห็นหรือว่ารู้จักกับจอมระดับมือหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเก่งกาจในด้านใดก็ตามครับแนะนำเข้ามาที่รายการของเราครับถ้าจอมยุทธที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยอั่งเปามูลค่า สามพัน บาท
อย่าลืมนะคะใครที่แนะนำจอมยุทธเข้ามาก็กรุณาติดตามผลงานของท่านด้วยอย่างที่เราบอกค่ะจอมยุทธของใครเจ๋งจริงเราก็มอบให้จริงๆแจกให้จริงๆค่ะ
เราอยากแจกครับคุณผู้ชมครับอั่งเปาเรามีเยอะแยะมากมายครับกองอยู่หลังโรงเตี๊ยมนะครับมาช่วยแบ่งๆกันไปใช้ฮะเร็วๆแนะนำเข้ามา
ส่วน เอส เอ็ม เอส ก็ยังส่งมาได้ที่เบอร์เดิมนะคะที่เบอร์ สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า สตา
หกบาทจะไปค้ากำไรเกินควร
งค์ หกบาทค่ะ
และในค่ำคืนวันนี้นะครับจะมีจอมยุทธท่านใดมาวาดลวดลายบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย
ไปชมตัวอย่างกันเลย
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้ฟิตร่างกายให้พร้อมก่อนจะขำกลิ้งไปกับกีฬาเฮฮาที่มีชื่อว่า bubble Football
ไปไปไป
และพลาดไม่ได้กับยอดคนที่จะมาเขย่าวงการดนตรีกับลีลาการร้อง เล่น และบรรเลงดนตรีหลายๆชิ้นไปพร้อมๆกันชนิดที่น่าสงสัยว่าเขาแยกประสาทสัมผัสได้ยังไง ผัดผักบุ้งสุดร้อนแรงไฟแดงลุกท่วมตึกสองชั้น
ปอเปียะครับ
คะ
อย่างปอเปียะเนี่ยต้องดูฟุตบอลบ้างอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่จะบอกให้นะครับว่าฟุตบอลที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับผู้ชมครับเขาเรียกว่า bubble football ครับ
ปั๊บเป้า
bubble football เนี่ยนะฮะคือคนเล่นเนี่ยนะฮะจะใส่ชุดนะฮะแบบเป็นชุดที่สวมเข้าไปเนี่ยนะฮะเป็นกลมๆใหญ่ๆนะเหมือนบอลลูนนะแล้วมาชนกันก็เด้งดึงดังดึงดังงี้นะโผล่มาแต่ขาให้วิ่งกันเตะฟุตบอลอย่างนี้เอ
อ่ะแบบลูกบอลอ๋อค่ะค่ะ เฮ้ยมันน่ารักอ่ะมันน่าสนุกเนาะ
อว่า เออใช่
โอ้ยสงสัยจะสนุกน่าดูเลยอะค่ะแต่เฮีย
มันต้องไปชมกันไง
มันน่าดูมากเลยค่ะต้องไปชมกันค่ะคุณผู้ชมไปชมกันเลย
บับเบิ้ลฟุตบอลไปชมเลย
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ฟุตบอล กีฬาที่คนทั้งโลกหลงรัก แต่วันนี้คุณจะได้พบกับความมันรูปแบบใหม่ ที่สนุกกว่าเดิม มันกว่าเดิม
ให้ถึงบ้านกันโอ้โห
และฮากว่าเดิม ความเก่งกาจและความมันกับการวางแผนการเล่นอย่างดีเยี่ยมที่คุณกำลังจะได้เห็นกับยักษ์ใหญ่อย่างพวกเขา Bangkok Bubble Football
Okay, so basically, I made this sport because when I was a kid at school, I was always the person that was picked last for the football team because I was fat and slow. So I wanted to make a sport that is good for fat people. And that's how I came up with bubble football. Bubble football is different to normal football because in bubble football, it's not about speed and control of the ball, but it's about strength. So when you receive the ball and somebody's coming to tackle you, you can stop, hit them, let them fall away, and then you can take the ball and you can go and try and score. So it's a little bit different to normal football.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้ครับผมมาเต็มยศอีกแล้วครับมาในทีมฟุตบอลแพ้พยองแม่วันนี้ผมมีนัดฟาดแข้งกับทีม Bangkok Bubble Football <laughs> แต่ไม่ใช่ฟุตบอลธรรมดานะครับเพราะวันนี้ผมจะต้องมาเจอกับเขาในฟุตบอลที่มีรูปแบบแบบนี้ครับ <laughs> ดูซิว่าทีมของแพ้พยองเราจะเอาชนะเขาได้หรือไม่ <laughs> แล้วบอลแบบนี้เขาจะเล่นกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปฟาดแข่งกันนั้น การเล่นกีฬา bubble football เราจะมีธรรมเนียมในการ warm up โดยการเล่น bubble sumo กันก่อนครับ โดยกติกาก็คือ ใครที่ถูกชนหลุดออกจากวงกลมหัวกะโหลก จะถือว่าเป็นฝ่ายแพ้ครับ และคนแรกก็คือพี่เทน หนึ่งในทีมงานของเราครับ อ้าว ยังไงไม่ทันจะได้เชียร์ก็หลุดวงโคจรไปซะแล้ว โอ้ย ไม่ไหวเลยครับเนี่ย ไม่ได้การแล้วครับ คนต่อไปของทีมเราจะส่งน้องแอลไปครับ คู่นี้ไซส์เนี่ยถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับ มีลุ้นครับมีลุ้น
เขาตรงๆต้องสู้แรงปะทะเขาไม่ได้นะ
แล้วก็นี่เลยครับ ต้องติวเข้มแท็กติกกันซะหน่อย
เราต้องใช้ชั้นเชิง ย่อครับย่อตัวต่ำย่อตัวต่ำขาเนี่ยแข็งแรง
โอ้โหดูครับแถมเสี่ยอ้วนของเรามีแท็กติกทีเดียวครับ
ย่อ คดคด อ่าพลิกเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมพลิกเลยอ่ะ
โอเคครับ
สู้นะ
สู้ครับ
อ่าไปไปไป
โอ้เฮ้ยเจ้าน้องแอลนี่เล่นเอาพี่นารัสเนี่ยเกือบออกจากเส้นไปเลยลีลาและจังหวะได้ลุ้นเลยครับ เห็นไหมครับ อือหือเสียดาย ถ้าถึงจะมีลุ้นสักแค่ไหนสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ว้าแพ้ไปอย่างสุดมันครับ สองศูนย์ แล้วครับตอนนี้คราวนี้เป็นคิวของครีเอทีฟของเราครับ มาดูสิครับว่าไอเดียและลีลาในการเล่นจะเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้เรามีเทคนิคอะไรไปไปสู้เขาตะกี้ได้เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพอเขาวิ่งมาพวกผมจะหลบ
ปึ๊บหลบก่อนเลย
เอาหลุดหลุดหลุดไปเลย
เอาใช้แรงเขาให้เขาเสียหลักเอง
ใช่ใช่
โอ้โหนี่เทคนิคใหม่เทคนิคใหม่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
แม่ ฟังดูเทคนิคน่าจะจัดจ้านทีเดียวแต่จะกู้หน้าหรือขายหน้าไปดูกันครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นั่นยังไง ปลิวหลุดวงโคจรไปไกลเลยครับเละไม่มีชิ้นดี ไอ้ที่สวยน่ะมีอยู่อย่างเดียวก็คือท่าปลิวเนี่ยแหละครับ โอ้โห ที่สำคัญเนี่ยโม้ซะเยอะเลย แล้วก็มาถึงคิวของกัปตันทีมอย่างอันเสี่ยวอ้วนที่จะต้องปะทะกับบิ๊กแบลดดูขนาดตัวแล้วคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีครับ
หลังจากเราแพ้มาสามคนแล้วผมจะมากู้หน้า
ไปแล้วครับกัปตันของเราแล้วยังไงยังไงปั๊บปั๊บไปซะแล้วโอ้โห ยังไม่ทันได้ลุ้นเลย สรุปว่าทั้งลูกน้องทั้งกัปตันก็ปลิวปลิวปลิวแล้วก็ปลิวกันทั่วหน้า ทีมกระบี่มือหนึ่งของเราที่แม้ว่าจะแพ้ไปไม่เป็นท่าในการวอร์มอัพ แต่ดูเหมือนว่าในการแข่งขันจริงๆที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้ทุกคนจะฮึกเหิมและเกรียวกราดและเต็มไปด้วยแรงฮึดที่อยากจะเอาชนะครับ และตอนนี้ทั้งสองทีมก็วางแผนกันอย่างขึงขังทีเดียวครับ
อันนี้เรามีแค่ห้าคนใช่ไหม เดี๋ยวเราเล่นศูนย์นี้เลยห้าศูนย์ นะกองหน้าคนไร
แล้วกองหลังอ่ะ
กองหลังไม่ต้องเข้าประตูอย่างเดียว เอาให้เละ
และเกมก็เริ่มต้นขึ้นมาแล้วครับเปิดมาก็ดุเดือดเลือดพล่านเลย กระบี่มือหนึ่งปิวไปหนึ่งแล้วครับโอ้โหดูสภาพหงายเก๋งกันเป็นแถวเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับเรามาดูจังหวะนี้คลุกคลิกกันอยู่ที่หน้าโกของฝ่ายกระบี่มือหนึ่งครับ แล้วบอลก็กระชอกมาครับยิงไกลทันทีโอ้โห ได้ลุ้นได้ลุ้นเสียวทีเดียวครับโอ้โหเราเกือบเสียประตูนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าพอมีจังหวะแล้วต้องอาศัยจังหวะทุกอย่างจริงๆครับ และในจังหวะนี้ทีมงานของเราได้เปิดจากเส้นหลังมาครับ แล้วก็เปิดมาอ้าวเปิดไปไม่ได้เปรียบครับ แล้วเพื่อนก็โดนชนปลิวไปเลยครับน่ะ เอาละครับตอนนี้ทีม Bubble Football ได้เปิดเข้ามาครับส่งมาให้แบรด แบดคึงไว้ส่งเข้ากลางอีกที บอลกระเชาะแต่เขายังได้อยู่ครับ แล้วก็ชิปพร้อมลูกนี้มาโอ้โหส่งมาจังหวะสวยทีเดียว โอ้ยิงลูกนี้ ทีมแรงเซฟได้อยู่ และโอ้โหอันเตอร์วนเข้าไปแย่งแต่ก็โดนโอ้โหโดนชนปลิวไม่เป็นท่าเลยครับผมมาดูจังหวะภาพช้าอีกสักครั้งปลิวทีเดียวครับอันเซลอ้วนเอาแล้วจังหวะนี้เขาทะลุมาถึงเส้นหลังแล้วเปิดเข้ากลางมาให้แบทแบทใช้ bubble กระแทกเกือบเข้าเมื่อหูยเราเกือบโดนขึ้นนำอีกแล้วครับจังหวะนี้แต่บอลก็ยังเป็นใจครับออกหลังไป แต่ทีมกระบี่มือหนึ่งได้เปิดขึ้นมาอ้าวแต่ก็เปิดเสียอีกแล้วครับ เป็นทีม Bubble Football ได้จ่ายเข้ามาแบทใช้จังหวะความเก่านี้กระแทกกระแทกสองครั้งโอ้โห ฉากนี้นี่แสดงให้เห็นเลยครับถึงทักษะในการยืนนะครับเสถียรมาก แล้วก็กระแทกให้ทั้งช่างตัดต่อของเรานะครับโอ้โหกระเด็นสองคนเลยครับผม เห็นได้เลยครับว่ารูปเกมในการจ่ายบอลเนี่ยทีม Bubble Football มีสูงกว่ามากครับ แบทจ่ายคืนหลังมาครับแต่ว่าบอลเนี่ยตอนนี้กระเฉาะมาเข้าทางกระบี่มือหนึ่งแล้วแล้วก็โอ้โหโดนชนปลิวเลยครับ แล้วก็บิ๊กแบทก็จ่ายบอลมาให้เพื่อน เอาแต่จังหวะนี้เหมือนจะเหมือนยังไงฮะเอาเสียครับยิงอือหือโกเขาเซฟได้ครับแล้วก็จังหวะนี้บิ๊กแบทพลิกบอลลูกนี้สวยมากยิงเลยครับ แล้วโอ้โห เฉียดสามเหลี่ยมไปนิดเดียว แม่ เกือบไปครับเกือบไปเอากระบี่มือหนึ่งเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ทีมกระบี่มือหนึ่งโอ้โหโชว์ลีลาครับโชว์ลีลา จะไปรอดไหมฮะยังไงฮะอ้าวโดนกระแทกล้มปิวไปฮะ มัวแต่โชว์ครับโอ้โห เท้าชี้ฟ้าเลยฮะเอาแล้วครับเขาเลี้ยงมาแล้วครับอ้าวแต่ก็หลุดออกหลังไปครับ Bubble Football ก็พลาดเหมือนกันแล้วก็พักครึ่งครับผม กับช่วงสิบนาทีแรกดูหน้าอันเซอ้วนแล้ว เหมือนจะไม่ไหวครับเนี่ย
Okay, so that was good going for the first half. Uh, especially uh, Bobby, you did really well. Yeah. That was a, you saved that penalty. That was amazing. High five. Boom. How are we all doing? Are we feeling good? Awesome. Yeah, okay. After three. Everybody put your hands in. One, two, three.
เมื่อกี้เราทำได้ดีมากนะ ถือว่าสูสีนะ แต่ครึ่งหลังนะ พี่มีแผน คือพี่จะเปลี่ยนตัวเองออก วิ่งไม่ไหว
เอาละครับและครีเอทีฟของเราก็ออกลงเองเลยครับผมเปลี่ยนตัวลงไปแทนอันเจอ้วน
ครึ่งแรกนี่สูสีมาก แต่ครึ่งหลังนี่ผมออกมาบัญชาเกมเองเลยนะฮะ ครึ่งหลังเราจะต้องชนะเขาให้ได้ เทคนิคไม่มีอะไรมากเลย ชนอย่างเดียว
แหม่โม้ซะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาต้องเอาปี๊บคุมหัวอย่างเดียวแหละครับผมว่า และอันเจอ้วนก็ผันตัวเองไปเป็นโค้ชครับตอนนี้ เอาละครับโลเป่านกหวีดเริ่มครึ่งหลังมาแล้วตอนนี้แล้วก็โอ้โหยังดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเดิมชนกันปิวครับแต่ส่วนใหญ่ที่ปิวแล้วก็ล้มเนี่ยจะเป็นเราโอ้โหคีทีฟของเราปิวได้ไกลมากครับแหมเขาไม่ได้แข่งปิวไกลนะครับเอาโหจังหวะนี้เอาเอาคืนครับเราเอาคืนอ้าวโอ้โหแต่ก็ไม่ไหวครับเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้แบดลุยครับ บิ๊กแบดลุยมาอย่างเดียวเลย อ้าวเราได้สวนกลับตอนนี้เอาเสียอีกแล้วครับ จังหวะนี้ยิงติดกองหลังของเรา แต่จังหวะสวนมา เสียอ้วนก็สั่งการจากนอกสนามครับบัญชาเกมอยู่ จังหวะนี้น้องคิวยิง ออกหลังไปครับถือว่ายังไม่เฉียดประตูเท่าไหร่ครับ เอาละครับและทีม bubble football ได้เปิดบอลขึ้นมา แบดได้บอลฮะบอลยังกระเฉาะแต่ก็ยังเข้าทาง bubble football อยู่ โอ้โหการครองบอลของเขาเปอร์เซ็นต์การครองบอลสูงกว่าอย่างนี้นี่เองครับแล้วก็ จบด้วยการจบสกอร์อีกแล้ว
หลังเราเราเราเตะขึ้นมา
โอ้โห ถือว่าโอกาสในทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังนี่ทีม bubble football ได้โอกาสยิงไปเยอะมากนะครับ เหลือเพียงแค่ความเฉียบคมนะฮะในจังหวะสุดท้ายซึ่งพวกเขาก็เฉียดมาหลายครั้งแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับมาถึงเส้นหลัง แปลไปเก็บไปได้ครับผมเลี้ยงเข้ามาจ่ายทะลุมาให้นารัสยิงโอ้โหลูกนี้เข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์พลาดนิดเดียวจบเลยครับจบเลยเวลาใกล้หมดแล้วด้วยครับโอ้โห ทีม bubble football ครับดีใจกัน แต่จังหวะนี้ ส่งมาครับโล่งๆเลยครับไม่มีใครประกบเลยครับ โอ้โห และก็ดูเหมือนว่าพอเสียประตูแล้วทีมกระบี่มือหนึ่งของเราจะเสียรูปเกมไปเลยครับทำให้ทำอะไรก็ช้าโดนชนปลิว ปลิวแล้วก็ปลิวไปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับโอ้โห ข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดเลยก็คือทีมกระบี่มือหนึ่งของเรานั้นชอบเลี้ยงเดี่ยวครับ และก็พยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวแบบที่ตัวเองเคยชินจากการเล่นฟุตบอลครับ แต่ทางบางกอก bubble football ดูเหมือนว่าจะเล่นเป็นระบบครับ มีการส่งบอลไปมาอยู่ตลอด และก็อาศัยจังหวะขึงเกม และในที่สุดก็สามารถจัดการกับเราครับ ทำให้ผลสุดท้ายทีมเจ้าบ้านอย่างเราแพ้ไปอย่างน่าขายหน้าทีเดียวครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเราแพ้ไปฉิวเฉียดหนึ่งประตูต่อศูนย์มันสูสีสมศักดิ์ศรีเหลือเกิน <laughs> แมตช์หน้าต้องมีล้างตา <laughs> แมตช์นี้แพ้
ขอชูสองนิ้วให้ยักษ์ใหญ่ในวงการนี้ของไทยเลยแล้วกันครับ กับพวกเขา แบงคอก Bubble Football
ตัวเฮียเป็นอะไรคะง่อยเชียวนี่
เปียไม่เปียไม่รู้สึกเหมือนตัวเฮียเหรอ
เป็นเป็นอะไรคะรู้สึกอะไรคะ
<laughs> วันทีมงานเรามันขี้โม้ไปแล้วโดยเฉพาะอันน่ะหัวหน้าทีมอะนำทีมโม้เลยโอ้โหตัวเฮียเนี่ยนะเห็นเนี่ยนะขำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ใส่ชุดบับเบิ้ลแล้วลงไปปั๊บแพ้เละอุ้ย
พลาดไม่ได้กับยอดคนที่จะมาเขย่าวงการดนตรีกับลีลาการร้อง เล่น และบรรเลงดนตรีหลายๆชิ้นไปพร้อมๆกันชนิดที่น่าสงสัยว่าเขาแยกประสาทสัมผัสได้ยังไง ช่วงหน้า
กระบี่มือหนึ่ง